Sokol, we need a grinder for our first line here in Washington.
สวัสดีครับและนี่คือคลิปประวัติตัวละครแก๊ง Payday นะครับในวันนี้เราจะนำเสนอตัวละครที่มีชื่อว่า Sokol นั่นเองโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเซอร์เก้โคแซกครับหรือ codename Sokol โดยที่อดีตของ Sokol นั้นเขาเคยเป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนะผมอยู่ในตำแหน่งของ grinder นะแล้วก็ฝีมือไม่ธรรมดาเลยเป็นดาวรุ่งเลยแหละโดยที่ทีมเก่าของ Sokol นั้นจะมีชื่อว่า เอส ที พี Bomber ก็เป็นทีมฮอกกี้น้ำแข็งประเทศรัสเซียนะผมก็ลืมบอกไปเลยว่า Sokol เนี่ยเป็นคนรัสเซียนะเวลาที่ทีมของเขาออกทัวร์เดินสายไปแข่งเมื่อไหร่ก็จะทำการปล้นระหว่างทางไปด้วยนะครับก็ได้ปล้นคาสิโนมาเรียกได้ว่านับไม่ถ้วนตั้งแต่กรุงมอสโกไปจนถึงมิสเลยทีเดียวเป็นระยะทางที่ไกลมากๆแต่ก็ด้วยแบบแผนการปล้นที่เวลาที่ไปแข่งที่ไหนแล้วก็ลงปล้นที่นั่นเนี่ยมันทำให้ตำรวจเนี่ยก็เริ่มจับทางได้แล้วนะครับผมก็ดูพี่แกเล่นปล้นอย่างนี้ดิเป็นใครก็จับทางได้อยู่แล้วปะทำให้ Sokol รู้สึกถึงความชิบหายที่กำลังจะมาเยือนรู้ว่าตัวเองจะคงจะโดนจับในอีกไม่ช้าแน่ๆพยายามหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ตัวเองไม่โดนจับจนกระทั่งมีชายคนหนึ่งติดต่อเข้ามาชายคนนั้นมีนามว่าเบน เบนได้รู้เรื่องถึงเรื่องราวของ Sokol และก็รับรู้ตัวตนของเขานะครับแล้วก็รับรู้ถึงฝีมือความเก่งกาจของเขาด้วยก็เลยสนใจที่อยากจะได้ Sokol เนี่ยเข้ามาร่วมกับทีม Payday นะครับซึ่งก็แน่นอนว่า Sokol เนี่ยพอเห็นโอกาสทองอย่างนี้เนี่ยก็รีบตอบตกลงไปทันทีนะซึ่งจะได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ไม่ถูกตำรวจจับนะแถมจะได้ปล้นต่อด้วยทำในสิ่งที่เขาชอบต่อจากปกติที่ตัวเองเนี่ยก็ปล้นเก่งอยู่แล้วนะแต่พอได้เข้ามาร่วมกับแก๊ง Payday แก๊งโจรมืออาชีพเนี่ยก็ทำให้ฝีมือของเขาพัฒนาไปได้ไกลมากกว่าเดิมอีกทั้งความสามารถนี้ก็บวกเข้ากับร่างกายที่แข็งแรงและก็ความเร็วในการคิดวิเคราะห์ต่างๆที่ได้มาจากการเป็นนักกีฬาฮอกกี้จึงทำให้ Sokol ก็เป็นยอดฝีมือนักปล้นได้อย่างรวดเร็วและก็นิสัยส่วนตัวของ Sokol เลยจะเป็นคนที่ชอบความรวดเร็วในการปล้นไม่ชอบลอบเร้นสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนที่มีปืนลอบเร้นอย่างวาคิลี่ก็ตามแต่ก็ชอบแผน B ชอบปล้นดัง Sokol เนี่ยตอนที่ยังอยู่ในทีม เอส ที พี Bomber เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะเพราะว่าเราจะไปเจอเสื้อของทีมนักกีฬานี้นะครับผมแล้วก็มีลายเซ็นของ Sokol ด้วยอยู่ที่ด่านเอเลโซไฮด้วยนะครับส่วนเรื่องส่วนตัวภายในแก๊งก็ Sokol จะไม่ค่อยถูกขี้หน้ากับแจ็คเก็ตสักเท่าไหร่นะผมเพราะว่าแจ็คเก็ตเนี่ยไม่ชอบคนรัสเซียส่วน Sokol ก็ไม่ชอบที่แจ็คเก็ตมันไม่ค่อยพูดนะผมก็เลยจะพยายามขู่แจ็คเก็ตว่าเดี๋ยวจะเอาเทปไปทิ้งนะถ้ามึงไม่พูดนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้ไอ้สองตัวนี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันประจำทีมเลยแหละส่วนเนื้อเรื่องหลังจากที่แก๊ง Payday ได้ทำการแยกทางกันไป Sokol ได้นำเงินของเขาทั้งหมดได้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศไซปรัสพร้อมครอบครัวและเพื่อนฝูงและหลายปีผ่านไป Sokol ก็ได้แผ่ขยายอำนาจของตัวเองจนกลายเป็นเจ้าขององค์กรเบื้องหลังประเทศไซปรัสอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติตัวละคร Sokol นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้ทำคลิปประวัติตัวละคร Payday สองมานานมากแล้วนะผมได้กลับมาทำสักทีอ่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย